เนื่องจากอีก10 นาทีจะหมดเวลาเราจะเคลียร์พื้นที่นะครับแล้วเดี๋ยว <coughs> เอาเคลียร์กันอย่างนี้เลยนะครับเราจะเคลียร์กันให้เห็น วันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตในเรื่องของนมแพะคุณชากิตต้องช่วยผมแล้วนมแพะอันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็คือนี่ที่ผสมกับ อะไรอะ ผสมน้ำผึ้งกับอินทผลัม นะครับอ่ะเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้
ครับ
เคลียร์ตรงนี้สักนิดนึงคุณชากิต เคลียร์ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะเคลียร์ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ
ใช่ นะครับอ่ะเคลียร์ก่อน นะครับ
ปึ๊บ
เคลียร์เลยต้องเคลียร์ โอ้โหดูสีสันนี่สวยงาม วัสดุอันแรกและอุปกรณ์อันแรกที่เราต้องมีนะครับคือ
ชิ้นแรกของเราก็คือ นมแพะครับ
นมแพะนะครับ นมแพะ2หลอดเอ้ย2แพ็คนะครับนมแพะ2แพ็ค นะ
ครับ
นมแพะ2แพ็คนะครับแล้วอันที่สองนะครับก็คือในเรื่องของโกโก้อินทผลัม โกโก้อินทผลัมนะครับโกโก้อินทผลัมนะ อ่ะ เดี๋ยวนะ อ้าวคุณชกิตนี่เดี๋ยวผมจะทำให้พี่น้องดูอ่ะพี่น้องครับ นี่นะครับ
ครับ อืม
เพียงแค่พี่น้องมีอ่ะเดี๋ยวกล้องจับสักนิดนึงนะครับเล็กน้อย บ้านไหน
บ้านไหน
ไม่มีเครื่องปั่นอันนี้เราอำนวยความสะดวกแต่ถ้ามีเครื่องปั่นนี่ง่ายเลยนะครับเพียงแค่เท
ครับ ครับ เครื่องปั่นนี่คือเครื่องปั่นนี่นะครับไม่ใช่เครื่องปั่นผ้านะครับพี่น้องใส่ลงไปนี่เน่าเลยนะฮะ
อ่ะ คุณชากิตอย่าเล่นมุกใครจะเอาเครื่องปั่นผ้าไปทำผสมนมแพะคุณก็พูดไป
เคลียร์เคลียร์เอาให้เคลียร์
งั้นผมต้องใส่ พี่น้องครับพี่น้องหยิบมา 2ซองนะครับ
รู้สึกผมสูงมาก ครับ
คุณชากิตย่อตัวหน่อยได้ไหม
อืม
ผมเหมือนคนแคะเลยอ่ะ
ผมนั่งดีกว่า
คุณนั่งแล้วคุณ
ครับหยิบมาสองซองแล้วก็
นี่นะ 2ซองนะพี่น้อง2ซองนะ ใช้แก้วประมาณนี้
อืม
อ่ะผมต้องบอกก่อน ใช้แก้วประมาณนี้อ่ะกล้องซูมนิดนึงครับใช้แก้วประมาณนี้นะครับใช้แก้วประมาณนี้
ครับ แล้ว
โกโก้อินทผลัมนี่นะแก้วลักษณะนี้ประมาณนี้ผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องมี
ครับ
นะครับเราก็ ทำการฉีกนมแพะเอาคุณชาคิดช่วยผมฉีกหน่อย
อ่า
นะ เราก็ทำการใส่เลยครับใส่เลย
ใส่ไปเลย
ถ้าใส่ ใส่เลยเดี๋ยวหกใส่ให้พอดีฮะ
ผมรู้ว่ามันจะหกไงผมเลยไม่เล่น
เอาคุณชาคิดนะครับใส่แล้ว
อร่อยมากเลย
ยังไม่ได้กิน ใส่ไปอีกหนึ่งซองบางท่านบอกว่าโอ้โหมันจะไอ้นี่
เยอะไปไหมคนไปหรือเปล่า
มันจะเยอะไปไหมมันจะอะไรหรือเปล่าพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะต้องใส่กับน้ำแข็งมันจะไม่ข้นไปหรอกครับนะแล้วพี่น้องกดน้ำร้อน เสร็จปุ๊บ
อ่ะ
นะครับ
อันนี้เป็น
ยังครับ
ยังไม่ใส่ใช่ไหมครับ
เราคนก่อน นี่
คนให้เข้ากัน
พี่น้องดูนะเราจะคนและตัวของนมแพะเนี่ยนะครับพี่น้องจะต้องตีให้มันละลายเท่ากัน
อืม
นะ2 ซองแต่ถ้าบ้านไหนมีเครื่องปั่นนะครับพอพี่น้องทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะ
ครับ ไม่ปุ๊บสักทีนะครับ
แค่นี้พอนะครับ
อ่า
แล้วทำการตักน้ำแข็งใส่พี่น้องตักแค่พอเต็มนะครับ
อันนี้คือแก้วใหญ่ละใส่แก้วใหญ่
อันนี้คือแก้วใหญ่แล้วแต่ถ้าบ้านไหนมีเครื่องปั่นใช้แก้วทรงกระบอกนะครับตักน้ำแข็งให้เต็มทรงกระบอกนะครับแล
อืม้
วยังไงต่อแล้วยังไงต่อแล้วก็เทนมแพะนะครับเทนมแพะลงไป
อืม
พอพี่น้องเทนมแพะลงไปเสร็จปุ๊บ พอเทลงไปเสร็จนะพี่น้องก็เอานมแพะทั้งหมดอันนี้นะครับอาจจะใส่นมข้นหวานไปอีก1ช้อนโต๊ะนะครับ
ครับ
แล้วก็ลงไปปั่นพอปั่นเสร็จปุ๊บพี่น้องครับพอปั่นปั่นปั่นได้สักแป๊บหนึ่งนะครับเนื่องจาก
ใส่
เราไม่มีเราจะใส่ตัวนี้ครับ
เยลลี่
เยลลี่ นะครับ
โอ้โหน่ากินจริงๆครับ
เราจะใส่เยลลี่
สีสันสวยงามจริง
นะครับเราจะใส่เยลลี่เพราะความหอมของเยลลี่เนี่ยจะมีอยู่แล้วแล้วเราก็คนหลังจากนั้นครับคุณชากิตครับ
ๆครับ
นะครับเราจะใช้ผงโกโก้อินทผลัม
โอ้โห แล้วก็ตามด้วยสบู่ขมิ้น
นี่คุณจะทำอะไรเอาสบู่ขมิ้นเดี๋ยวก็รื่นกันหรอก นะครับเราก็ใช้โกโก้อินทผลัมทำอย่างไร อันนี้พอเมื่อปั่นเสร็จแล้วนะปั่นเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็เทมานะครับพอเทออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้
สมมุติว่านี่ถ้าเกิดว่ามีเครื่องปั่นคือใช้เครื่องปั่นปั่นไปเลยแล้วก็เทออกมามันก็จะเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดไม่ใช่เป็นน้ำแบบนี้
ครับ อ่ะ
แล้วก็ใส่โกโก้ลงไป
นี่
ใส่หมดเลยไหม
เราจะโรยๆใช่ หมดเลยเสร็จปุ๊บมันจะเป็นรูปภูเขาอย่ากันนั้นเลยพี่น้องครับ
อ่า
ค้างไว้สักครู่หนึ่งนะครับเอากล้องจับหน่อยครับค้างไว้สักครู่หนึ่งเราจะตกแต่งด้วยนะครับเราจะตกแต่งด้วย นะครับอ่ะ
เยลลี่ชิ้นใหญ่ หล่นครับ
จะมีเยลลี่
เป็นอาหารโภชนาการนะครับ
ใช่นะครับ โอ้ย ปีโป้นี่บีบลำบากนะเป็นอุปสรรคต่อผมนะปีโป้เนี่ย
อืม
คุณชากิตคุณแกะให้ผมสักอันหนึ่ง ปีโป้ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องดูใกล้ๆใช่มันไม่ยากไงคุณชากิตมันทำ
ผมว่ามัน ไม่ยากเลยนะ ทำไมคนบางคนบอกว่าลำบากผมก็ไม่เข้าใจ
อ่ะคุณชากิตเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งชึบ
อ่า
เราบีบปีโป้มา
แล้วก็เอาปีโป้เข้าปากไปเลย
ใส่ พี่น้องครับ
อ่า เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอ้โห
มันหล่นลงไป
<laughs> มันบุ๋มลงไปข้างล่าง
<laughs> มันไป เพราะว่ามันไม่ใช่ปั่นไงถ้าปั่นมันจะเป็นเกล็ด
เพราะมา ถ้ามันปั่นมันจะเป็นเกล็ดแล้วมันจะชุยอยู่
อ่า
พี่น้องครับ
อันนี้ปีโป้หายไปแล้ว
อันนี้คือนมแพะอินทผลัมนะครับกับ โกโก้อินทผลัมพร้อมกับเยลลี่
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราขาดไปเนี่ย
คือ
คนกิน
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วอะแล้วตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ต้องทำให้เด็กอะ
อืม อืม
เอาเด็กที่ไหนอะ
เราเชิญเด็กเข้ามาเลยดีกว่าเดี๋ยวเชิญเด็กเข้ามาเลยครับ
โอ้โหแล้วดูเขาแต่งตัวอ้าวเอาแนะนำตัวหน่อยครับเอานั่งเลยครับโอ้โหเหมือนประธานาธิบดี
ตะกี้ใส่เสื้อไว้ก็ดีแล้วนะ
ตะกี้ใส่เสื้อ นี่
ใครคอสตูมเนี่ย
เอาลุกหน่อยเอาเดี๋ยวบังเสริมให้เอานั่งเลยครับเอ็นี่รายการนี่เป็นเด็กนักเรียนอ่ะ
อ่า อืม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ฮะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
เด็กชายเฟาซี
อ๋อยังครับไม่ให้สลามกันเลยเหรอครับ
ไม่ได้ยินเอาใหม่เอาใหม่สลามเลย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับเด็กชายเฟาซีวันนี้บังริสกีมีนมแพะ
บางไม่ต้องเสียงเด็กก็ได้นะบาง
บังมีนมแพะกับเยลลี่หอมอย่าสูดเดี๋ยวผงเข้าจมูก
อ่ะลองชิมให้ลองชิม
อ่ะลองชิม อ่ะอันนี้คุณชากิดลองคนๆหน่อย
ใช้ช้อนเล็กช้อนใหญ่
ใช้คุณจะใช้อะไรก็เรื่องของคุณ
เอาช้อนเล็กแล้วกันช้อนเล็กแล้วกันเพราะเดี๋ยวแก้มใหญ่
ได้ โอเค อืบอ่ะโอเคพออ่ะ
มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยนะเนี่ย
<laughs> อ้าวอร่อยไหมครับ
หนูไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
อ่า ดีนะเนี่ยเขารับมุก
อ่ะ ลองชิมดูนะครับ
อ่ะลองชิมดู อร่อยไหม
เออ
สำลัก
กินแต่ผงอ่ะยังไม่ได้คนเลย
ได้ อ่ะลองยกดื่มลองยกดื่ม
อ่ะลอง กินน้ำกินน้ำด้วย
กินน้ำด้วยอ่ะยกดื่มเดี๋ยวช้อนร่วงนะครับเอาหัวเราะอย่าหัวเราะฮะเดี๋ยวสำลักฮะ มีแต่คนเสียดายนะฮะแก้วนี้ อร่อยไหมครับ
อืม
แล้วตอนนี้ลองใช้ช้อน ตักเยลลี่
มีเยลลี่ขึ้นมาด้วย
นี่เป็นเยลลี่หนูลองตักเองเลยถือว่าตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นก็แล้วกันลองดู โอ้โห
ชิงช้าอยู่ตรงไหน
โอ้โห มันจะหกเลอะเทอะ
ผมว่าเขาหาปีโป้อยู่นะเลย
แล้วก็ก่อนทานต้องกล่าวคำว่า
บิสมิลลาห์
โอเค
อ่า
เยี่ยม ก่อนทานน้องเฟาซีกล่าวหน่อยครับ1 2 3
หนูไม่ได้กินเลย
โอ้ยังไม่ได้กิน <laughs> ก็กล่าวก่อนก็ได้ นะครับ
อ่า พยายามหาเยลลี่ให้น้องอะนะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถที่จะทำทานนะครับให้ลูกให้หลานที่บ้านได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อหรือแม้แต่นะครับใช้นมแพะผสมกับโยเกิร์ตนะครับก็ยังได้ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะได้หลักของโภชนาการด้วยดูวิธีกินนะครับดูวิธีกินนะครับอย่างน่ารักหัวเราะด้วย <laughs> ดีฟันไม่หรอ เอาหัวเราะได้ด้วย
จะแซวไปถึงไหนเนี่ย
นะครับ
ก็จบรายการแล้วนะ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย แม้ผมก็อยากทาน
อืม
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเนี่ยจะได้ทั้งรสชาติของนมแพะ
อืม
รสชาติของโกโก้อินทผลัมและที่สำคัญก็คือ
อืม เยลลี่
ความเปรี้ยวๆหวานๆของเยลลี่
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมจะหาซื้อนะครับต้องซื้อที่มีตาฮาลาลเอาดูหน่อยครับ ต้องเลือกอุปกรณ์ที่มีตาฮาลาลนะครับหรือว่า
อุปกรณ์
อุปกรณ์
อุปกรณ์นี่มีช้อนเนาะช้อนต้องมี
<laughs> ต้องเลือกวัตถุดิบที่นำมาปรุงมีตาฮาลาลนี่ตาฮาลาลนะครับ
อ่า อืม
แล้วก็อันนี้เยลลี่อันนี้นะครับก็มีตาฮาลาลเอากล้องซูมหน่อยครับนี่ครับตาฮาลาลนะครับ
ซูมดูตาฮาลานนะครับไม่ได้ซูม tie-in นะครับ
นี่ครับตาฮาลาลนะครับ
ครับ
นะครับอันนี้นี่
อันนี้ฮาลาลต่างประเทศครับ
ที่ผมชี้ อันนี้เป็นฮาลาลของต่างประเทศนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮิมายะนะครับรายการ
ไม่ใช่ครับ ก่อนทานบิสมิลลายังครับ
ไม่ใช่ตรวจฮาลาลใช่ไหม บิสมิลลาเป็น10 รอบแล้วอะ
ยัง ครับ นี่เยลลี่อยู่ด้านล่างไม่ช้อนมากินเลย
กินไปแล้ว
เย้เจอไอ้นี่ด้วย <laughs> อ้าวนะครับวันนี้ไว้ช็อป
สินค้า ก็ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตอนนี้ยังพอมีเวลา
อ่ะ ครับ
ไหมครับที่ถ้าเกิดว่าซื้อสินค้าแพ็กเกจของฮาบาตุสซาดาที่มีผสมน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น ชุดละ 2,000 ตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลืออีกประมาณกี่นาทีครับ
ครับ ตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลืออีกประมาณ1นาทีนะครับ1นาทีเท่านั้นไม่ใช่แค่ตัวฮับ
อืม
บัตุสดะผสมน้ำผึ้งกับอบเชยนะครับยังสามารถที่จะซื้อฮับเข้มข้นนะครับคู่กับน้ำผึ้งไซเดอร์ได้ด้วยคุณผู้ชมครับ
อืม เฉพาะโทรมาใช่ไหมครับ
เฉพาะโทรมาในรายการคุณผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกไปนะครับ
ครับ
เราต้องการที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพที่ยืนยาวนะครับเพื่อสามารถที่
ครับ
จะปฏิบัติแล้วก็ทำงานเพื่อศาสนาได้นะครับในการที่จะผลักดันนะครับผลักดันตัวเองให้มีความแข็งแรงเพื่อตัวเองจะได้ไปบอกกับท่านอื่นนะครับให้มีสุขภาพที่ดีเหมือนเราดังนั้นเนี่ยในการรับประทานฮับตัวฮับปตุสซาดะเนี่ยรับประทานทุกวันได้ยิ่งดีนะครับรับประทานเป็นประจำก็ยิ่งเลิศนะครับคู่กับอาหารก็ได้นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสุขภาพดีเนี่ย
ครับ อืม
คุณผู้ชมมันไม่มีใครมาบังคับเราได้นะคุณชากิตเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราต้องบังคับตัวเอง
เราต้องพยายามทำให้เต็มที่มากที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยดูแลสุขภาพเต็มที่แล้วก็เราทดสอบให้ป่วยอะไรอย่างนี้ก็คือการทดสอบที่เราจะต้อง
ใช่ ครับ ครับ ก็คือการทดสอบนะครับ
ฝ่าบททดสอบไปให้ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ
ใช่
ทุกๆคนที่กำลังโดนบททดสอบในเรื่องของสุขภาพอยู่แต่อย่าลืมว่าหน้าที่ของเราคือดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
ตอนนี้เวลาหมดลงแล้ว
หมด ครับ
ก็ฝ่ายชิมของเรานะครับหมดไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
ครับ บอกหน่อยว่าอร่อยไหมแล้วเชิญชวนให้น้องๆน้องๆอุดหนุนเพื่อนๆ
เพื่อนๆลองทำกิน
ลองทำกินแล้วก็อุดหนุนสินค้า Whiteshop หน่อยอ่ะ อ่ะ บอกกับเพื่อนๆหน่อย ว่าอยาก
กินเลย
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 <laughs> ว่าอยากให้เพื่อนๆเข้ามาซื้ออะไรใน White Shop กินบ้างอะ บอกหน่อยครับน้องฟาวซีบอกหน่อย ตัวไหนอ่ะตัวโกโก้ก็ได้โกโก้มีความอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมแล้วไอตัว
อืม
น้ำผึ้งตัวนมแพะ มีความอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยในที่สุดแก้วนี้อร่อยที่สุดคือปีโป้
จบเลย
<laughs> จบเลยนะครับ
นี่เราโฆษณาให้เขาเหรอเนี่ย
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมและคุณชากิตและน้องเฟาซีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เอากิ้งมาครับนี่คือเสียงเวลาหมดนะครับอันนี้เขาตั้งเวลาไว้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับความสุขวันนี้ก็อินชาอัลลอฮ์คุณผู้ชมก็อาจจะมีความสุขกันทั้งหน้าจอทีวีนะครับต้องลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อืม ครับผม